ดราม่าสาวร่างใหญ่ซื้อที่นั่งบนเครื่องบิน2ที่นั่ง จากนั้นมีแม่ลูกอ่อนมาขอที่นั่งกับเธอแต่เธอไม่ยกให้กับโดนด่าหาว่าเธอไม่มีน้ำใจ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาอ่านให้ฟังนะฮะ เป็นเรื่องราวของเจลินชานี่อินฟลูเอนเซอร์วัย 34 ปีจากเมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาที่ออกมาแชร์ประสบการณ์การนั่งเครื่องบินเมื่อไม่นานที่ผ่านมา เธอได้จองตั๋วเครื่องบินในประเทศจำนวน2ที่นั่งสำหรับตนเองเนื่องจากเธอเป็นสาวร่างใหญ่ หากจองที่นั่งเดียวจะลำบากทั้งตัวเธอเองและผู้โดยสารข้างๆ เธอจึงจองที่นั่งเพิ่มเพื่อให้ทุกคนได้สบายใจขึ้นนั่นเองนะฮะก็เธอเป็นสาวร่างใหญ่นะฮะเธอก็เลยจองของที่นั่งครับ โดยที่ผ่านมาการเดินทางของชานิดก็ราบรื่นไม่เคยมีปัญหาจนกระทั่งครั้งล่าสุดมีผู้โดยสารหญิงรายหนึ่งซึ่งมาพร้อมกับลูกชายวัย1 ขวบครึ่ง มาบอกชานิดนั่งเพียงเบาะเดียวเพื่อให้ลูกชายของเธอได้นั่งอีกเบาะหนึ่งซึ่งชานิดได้ย้ำว่าเธอบอกให้ฉันทำไม่ได้ขอร้องฉันจึงบอกเธอไปว่า เพราะฉันจ่ายค่าที่นั่งเพื่อที่จะได้พื้นที่เพิ่ม ซึ่งหลังจากที่คุณแม่รายนี้โดนปฏิเสธก็ไม่พอใจโวยวายเป็นเรื่องใหญ่จนแอร์โฮสเตสคนหนึ่งเข้ามาแต่แอร์โฮสเตสนี้ก็ดูเหมือนจะเข้าข้างผู้โดยสาร ที่เป็นแม่ลูกขอให้ชานิดพยายามนั่งเบียดนิดหน่อยเพื่อที่เด็กจะได้นั่งด้วย แต่ชานิดก็ยังยืนยันว่าไม่เพราะเธอต้องการใช้สิทธิ์ในที่นั่งที่เธอจ่ายเพิ่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็คือเธอร่างใหญ่อะ ใหญ่จริงๆฮะ200กว่าโลอะฮะ เธอก็อยากได้ที่นั่งเพิ่มครับเพราะว่าจะได้ไม่เบียดเบียน คนข้างๆคนผู้โดยสารข้างๆเธอก็เลยจ่ายเป็น2ที่ไปเลยครับตัดปัญหาเรื่องนี้ฮะ ต้องจำใจเช่นนั้นแต่ตลอดที่บินชานิดจะถูกมองค้อน และบ่นว่าด้วยคำพูดไม่ดีสารพัดอีกทั้งเด็กคนดังกล่าวก็ไม่อยู่นิ่งด้วย ทำให้เธอรู้สึกแย่มากจึงตั้งคำถามทางโซเชียลว่า ฉันผิดเหรอถ้าคุณอ้วนมักจนต้องทำสิ่งนี้แสดงว่าคุณเห็นแก่ตัวอย่างนั้นเหรอ หลังจากเรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยส่วนหนึ่งกล่าวตำหนิพฤติกรรมของแม่เด็กรวมไปถึงพนักงานบนเครื่องบินอาทิคุณจ่ายเงินซื้อที่นั่งพิเศษคุณก็มีสิทธิ์โดยชอบส่วนแม่ของเด็กไม่วางแผนล่วงหน้าเองซื้อเพียงที่นั่งเดียวแล้วอาศัยผลประโยชน์ของเด็กไปลุกลานสิทธิ์ของคนอื่น เมื่อไม่ได้ดังใจก็ยังไปต่อว่าคนอื่นแบบนี้ใจร้าย ใครใจร้ายกว่ากันส่วนพนักงานบนเครื่องบินก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาทำไมถึงบอกให้ผู้โดยสารซื้อตั๋ว2ที่ไปนั่งเบียดตัวเองในที่เดียว พนักงานบนเครื่อง ก็รู้อยู่ว่าเธอจ่าย2ที่นั่งก็จะพยายามให้เธอไปนั่งที่เดียว ก็ว่ากันไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าข้างสาว plus size เข้าไปแสดงความ คิดเห็นตำหนิ ด้วยเช่นกันอาทิถ้าคุณอ้วนมากจนนั่งหลายที่นั่งบนเครื่องก็เรียกว่าเห็นแก่ตัวเกินไป เด็กจะใช้พื้นที่สักเท่าไหร่กันจริงอยู่ที่แม่ควรซื้อที่นั่งให้ลูกแต่คุณจะไม่จำเป็นต้องใจแคบขนาดนั้นเห็นแก่ตัวมากเกินไปจนทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่สบายใจ สายการบินขายตั๋วเกินจำนวนที่นั่งบนเครื่องบินอยู่ตลอดคุณเอาอะไรมาตัดสินว่า สองที่นั่งนั้นเป็นของคุณคนเดียวเป็นต้นเอาความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลย ก็คือจ่ายสองที่ก็คงต้องได้สองที่อะครับใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ ก็เขาจ่ายสองที่ก็ดูหุ่นเขาดิ เขาวางแผนล่วงหน้าในการเดินทางเพื่อเขาจะได้นั่งสบายๆอะครับเขาเป็นคนร่างใหญ่ฮะ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมดูหน่อยนะครับ